เท่าที่สังเกตจากคำถามและก็จากการปฏิบัติ มีความรู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการปฏิบัตินั้น เป็นเพราะว่าเราไปเร็วเกินไป หรืออีกอย่างหนึ่งดิฉันมามองเห็นว่าเราไม่มีเวลาที่จะฝึกปฏิบัติให้เกิดความชำนาญหรือช่ำชองของแต่ละขั้น โดยเฉพาะขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง แล้วดิฉันก็ให้เลื่อนไปปฏิบัติขั้นที่สามไปเลย เพราะฉะนั้นก็มีหลายท่านที่รู้สึกว่าพอปฏิบัติขั้นที่สามแล้วทำไม่ได้ หรือไม่ฉะนั้นก็พอสลับทำหายใจยาวหายใจสั้นก็เกิดเวียนศีรษะอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าการที่เราจะรีบปฏิบัติอย่างรีบร้อนเพื่อให้ไปเร็วๆ เพื่อไม่ต้องเบื่อไม่ต้องทนนาน นี่เป็นผลร้ายนะคะ ไม่ใช่ผลดี เพราะการปฏิบัติจริงๆ ถ้าจะว่าไปแล้ว เฉพาะหมวดที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เราต้องปฏิบัติกันอยู่อย่างเดียว <coughs> กันอยู่อย่างเดียวตลอดเวลา สิบเอ็ด วัน ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย แต่ทีนี้เพราะเรามีเวลาไม่พอที่แนะนำให้ปฏิบัติขั้นที่หนึ่งตามลมหายใจยาวอย่างที่เราลองทำพร้อมกัน แล้วก็ตามลมหายใจสั้นในขั้นที่สองที่ทำพร้อมกัน นั่นก็เพื่อให้รู้วิธี แต่ทีนี้เมื่อปรากฏว่าพอลองไปทำเองก็ทำไม่ค่อยจะได้ ทำให้เกิดความเครียด เราก็ต้องยอม ต้องยอมที่จะเสียเวลา เพื่อที่จะมาทำในขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นที่สองอีก และมาขั้นที่สามก็ต้องค่อยๆทำไปทีละลำดับขั้น คือลองทำเป็นทีละคู่ละคู่ แทนที่จะสลับกันไปมาอย่างโน้นนี้ ซึ่งไม่ทันตั้งตัวนะคะ ผู้ปฏิบัติไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นได้ ฉะนั้นก็ขอได้โปรดมีความอดทน ที่เราจะต้องปฏิบัติซ้ำอีก เพื่อความชำนาญ และก็เพื่อประโยชน์ที่จะได้ในการปฏิบัติต่อไปข้างหน้า อย่างเมื่อคืนนี้ดิฉันเห็นว่าอากาศค่อนข้างดี คือบรรยากาศค่อนข้างดี แล้วก็หลายคนเมื่อเดินจงกรมแล้ว แล้วก็ไปนั่งในบริเวณข้างนอกอย่างนั้น ก็อาจจะมีความรู้สึกที่สงบขึ้น เพราะบรรยากาศข้างนอกรอบตัวมันช่วย ดิฉันจึงไม่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติตามขั้นที่หนึ่ง สอง สาม เพียงแต่ขอให้ตามลมหายใจ แล้วก็เท่าที่สังเกต รู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็มีความสงบ มีความสงบพอสมควร ที่ยังไม่สามารถจะสงบได้ก็มีเป็นส่วนน้อย ฉะนั้นที่ไม่เน้นเรื่องขั้นที่หนึ่ง สอง สาม ก็เพราะอยากจะให้โอกาสได้ลองมีความสงบ แต่มาเช้าวันนี้นะคะ ก็คิดว่าจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติร่วมกัน เพื่อย้ำในการปฏิบัติขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง แล้วก็ขั้นที่สาม อีกครั้งหนึ่ง เชิญนั่งตาม ในท่าที่สบายอะฮะ นั่งในท่าที่สบายที่รู้สึกว่า เรานั่งแล้วเราจะนั่งได้ทนได้นาน ไม่ปวดเมื่อยเร็วเกินไป แล้วก็ทำใจให้สบาย เตรียมใจที่จะรับหรือพร้อมในการที่จะปฏิบัติ อย่าทำใจให้รู้สึกเบื่อหน่ายหรือรำคาญ ว่าเอาอีกแล้วตามลมหายใจยาวอีกแล้วตามลมหายใจสั้นอีกแล้ว อย่าไปนึกอย่างนั้น ขอให้นึกว่านี่เป็นหน้าที่ ถ้าหากว่าต้องการความชำนาญ แล้วก็เพื่อผลการปฏิบัติต่อไปข้างหน้า ก็จำเป็นนะคะ ถ้าจะด่วนรีบร้อนไปหาความสงบ มันก็จะสงบได้ชั่วประเดี๋ยวประดาว ความสงบนั้นจะไม่นิ่งนาน เพราะความชำนาญยังไม่เกิด ในขณะที่ จะปฏิบัติในตอนแรกนี้ไม่ไม่หลับตาได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องหลับตา หน้าให้เหมือนพระพักตร์พระพุทธรูป คือจะเงยหรือจะก้มอะไรขนาดไหนก็ขนาดนี้ กำลังพอดีกำลังเหมาะ หรือเรียกว่ากำลังงาม ขอให้ลองตามลมหายใจปกติก่อนนะคะ หายใจธรรมดา อย่างที่เราหายใจอยู่ทุกวัน พร้อมกับกำหนดความรู้สึกตามลมหายใจนั้น ทั้งเข้าและออก ให้สบายสบาย ไม่ต้องท่องว่าเข้า ไม่ต้องท่องว่าออก ให้สัมผัสด้วยความรู้สึก ต่อไปนี้ค่อยๆผ่อนลมหายใจให้ยาวออกไปทีละน้อยให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพรวดพลาดนะคะ และกำหนดใจตามลมหายใจยาว ที่กำลังผ่อนให้ยาวออกนั้น สัมผัสความเคลื่อนไหวของมัน ให้รู้ในใจด้วยว่า กำลังหายใจยาวชนิดไหน ต่อไปนี้ เปลี่ยนจากยาวธรรมดา เป็นยาวแรง พร้อมกับตามลมหายใจยาวแรง ค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวแรงนั้น เป็นยาวธรรมดา ตามลมหายใจยาวธรรมดาด้วยความรู้สึก สัมผัสมันให้ตลอด ให้ตลอดสายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้ามันจะหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไร พยายามในครั้งต่อไป ผ่อนลมหายใจยาวธรรมดาให้ยาวช้าลง ยาวช้าลง คงกำหนดจิตด้วยสติ ให้สัมผัสกับลมหายใจยาว ที่ช้าลงนั้น ทั้งเข้าและออก เปลี่ยนเป็นลมหายใจยาวลึก เบาๆ ยาวลึกเบาๆ คงกำหนดจิตตามลมหายใจยาวลึกเบาๆให้ตลอด เปลี่ยนเป็นยาวลึกหนัก กำหนดจิตตาม ปรุงแต่งกายอย่างไร สบายหรือไม่สบายกำหนดไว้ในใจ ยาวลึกอย่างนี้จะใช้ประโยชน์มันเมื่อไหร่ กำหนดไว้ในใจด้วย แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นยาวธรรมดา ผ่อนยาวลึกหนักนั้น ให้ค่อยๆเบาลง นี่วิธีเปลี่ยนนะคะ ให้ค่อยๆเบาลง จนกระทั่งเป็นยาวธรรมดา พร้อมกับกำหนดจิตตามมัน ตามทั้งเข้าและออก ไม่ว่าจะเป็นยาวชนิดไหน อย่าลืมตามนะคะ เปลี่ยนเป็นยาวแรง ตามลมหายใจยาวแรง ทั้งเข้าและออก แล้วค่อยๆผ่อนยาวแรงนั้น ให้เบาลง ผ่อนให้เบาลง ให้เป็นลมหายใจยาวธรรมดา ยังคงกำหนดจิตตามลมหายใจนั้นอยู่ อย่าลืมดูด้วยว่าปรุงแต่งกายอย่างไร อย่าลืมสังเกต ด้วยความรู้สึกว่าปรุงแต่งกายอย่างไร ค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวธรรมดาให้เบาลง แต่ให้เป็นธรรมชาติ เพื่อจะได้ไม่เครียด ตามให้ตลอดสาย ปรุงแต่งกายอย่างไร สบายไหม อยากจะให้มันเกิดบ่อยๆไหม ค่อยๆเปลี่ยนลมหายใจยาว เบาๆนั้น ขยายมันให้ยาวออกไป ทีละน้อย เพื่อให้เป็นลมหายใจยาวลึกเบา ยาวลึกเบา ติดตามความเคลื่อนไหวของลมหายใจยาวลึกเบาด้วยความรู้สึก ปรุงแต่งกายอย่างไรกำหนดไว้ มีประโยชน์อย่างไรกำหนดไว้ กำหนดด้วยความรู้สึกที่สัมผัสจริงๆ ต่อไปนี้เปลี่ยนเป็นยาวลึกหนัก อาจจะทำได้สักสองสามครั้งอย่างมาก เพราะมันเหนื่อย มันปรุงแต่งกายให้เหนื่อย แต่ก็มีประโยชน์ จำประโยชน์ไว้ ด้วยความสังเกต ด้วยความรู้สึก แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวลึกหนักให้ช้าลง หายใจยาวให้ช้าลง แล้วมันจะค่อยเป็นลมหายใจยาวธรรมดา ปรุงแต่งกายเป็นอย่างไร เมื่อเปรียบกับยาวลึก สังเกตด้วยความรู้สึก กำหนดไว้ในใจ ตามลมหายใจยาวธรรมดาให้ตลอดสาย สัมผัสด้วยความรู้สึก ทั้งเข้าและออกนะคะ ถ้ามันหลุดไปบ้างก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียดาย ทำใหม่ทันที เรามีโอกาสตั้งต้นใหม่เสมอ ทำอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เคร่งเครียด ไม่หงุดหงิด ต่อไปนี้ เปลี่ยนเป็นยาวแรง กำหนดจิตตามลมหายใจยาวแรง ให้ตลอดสาย ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เปลี่ยนเป็นยาวลึกหนัก ยาวลึกหนัก แล้วค่อยๆผ่อนยาวลึกหนักให้เบาลง ควบคุมมันให้เบาลง แต่คงตาม ความเคลื่อนไหวของลมหายใจที่กำลังเบาลงด้วยสติทุกขณะ ผ่อน <coughs> ผ่อนให้ลมหายใจนั้นเบาลง จนเป็นลมหายใจยาวช้าๆ แต่ให้เป็นธรรมชาติ ยาวช้าๆ สบายสบาย คงกำหนดจิตตามมันไป มันปรุงแต่งกายอย่างไร กำหนดรู้ไว้ เปลี่ยนเป็นยาวแรง อย่าลืมตามด้วยความรู้สึกด้วยสติ ทั้งเข้าและออก แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจที่ยาวแรงนั้นให้ช้าลง ค่อยๆเปลี่ยนให้เป็นยาวลึกเบา ค่อยๆเปลี่ยนให้เป็นยาวลึกเบา ควบคุมด้วยสติ ให้เป็นธรรมชาติ อย่าเกร็ง อย่าตั้งใจเกินไป คงกำหนดจิตตามลมหายใจยาวลึกเบาด้วยสติ สัมผัสมันด้วยสติให้ตลอดสาย ทั้งเข้าและออก สังเกตด้วยว่า ยาวลึกเบาปรุงแต่งกายอย่างไร กำหนดรู้ไว้ด้วยสติ พยายามหายใจให้เป็นธรรมชาติ อย่าแข็งขืนนะคะ เมื่อนั่งตัวตรง ลมหายใจจะผ่านเข้าออกได้สะดวก และเมื่อยืดตัวตรงขึ้น จะรู้สึกสบายด้วย แจ่มใสขึ้นด้วย แต่ไม่ต้องตรงจนแข็ง ตรงอย่างสบายๆให้เป็นธรรมชาติ เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดในการปฏิบัติ ต่อไปนี้เปลี่ยนเป็นยาวลึกหนัก ยาวลึกหนัก แล้วค่อยๆผ่อนยาวลึกหนักนั้นให้เป็นยาวธรรมดา ก็คือผ่อนให้มันสั้นขึ้น ทำให้ลมหายใจนั้นสั้นขึ้นเล็กน้อย จนกระทั่งเป็นยาวธรรมดา แต่คงกำหนดจิตตามลมหายใจนั้นให้ตลอด แล้วผ่อนลมหายใจยาวธรรมดานั้น ให้ช้าลงทีละน้อย ช้าลงทีละน้อย แล้วดูซิว่าปรุงแต่งกายอย่างไร สบายยิ่งขึ้นไหม สัมผัสมันด้วยความรู้สึก สัมผัสด้วยความรู้สึก ด้วยสติกำกับอยู่ พยายามตามลมหายใจยาวช้าๆนั้นด้วยสติ ให้ตลอดสายทั้งเข้าและออก กำหนดจิตจดจ่อลงไปที่ความเคลื่อนไหวของลมหายใจ อย่างเป็นธรรมชาติ ผลักความรู้สึกเข้าไปข้างใน ให้มันสัมผัสกับความเคลื่อนไหวของลมหายใจ ผลักมันเข้าไปข้างใน และมันจะสัมผัสกับลมหายใจ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ เปลี่ยนลมหายใจยาวช้าๆนั้น ให้เป็นยาวธรรมดา นั่นก็คือ ผ่อนให้ สั้นขึ้นอีกนิดนึง เมื่อมันยาวธรรมดา ถ้าสังเกตด้วยสติจะเห็นว่า มันมีขนาดของความยาวสั้นกว่าความยาวช้าช้าสักหน่อยหนึ่ง สังเกตด้วยความรู้สึกที่สัมผัสจริงๆนะคะ แล้วจะชัดเจน อย่าคิด ลองทำจนสัมผัสเอง อย่าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่ได้ยิน เปลี่ยนยาวธรรมดาเป็นยาวแรง ยังคงตามได้ไหม ถ้าตามไม่ได้ดึงจิตมาเพ่งจดจ่ออยู่กับลมหายใจยาวแรงให้ยิ่งขึ้น เพราะยาวแรงมันหยาบ สัมผัสได้ง่าย